<coughs>
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
เฮ้ย มีแชมเปี้ยนมาเลยเนี่ย โอ้ต้องแบกอะงานอะ
สบายใจได้ฉันมีกุญแจห้องนิรภัยพบเป้าอาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
พบ
กำลัง reload
พบเป้าหมายเหรอ ใจเย็นนะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ใช้ตะขอ เพื่อนกำลังยิงใส่เรา
ประจำบอร์ดที่นั่น
มีอีกทีมอยู่
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูนั่นแล้ว ศัตรูนั่นสวยมาเดร
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จ
เขายิงใส่นี่กันกำลังโจมตีเรา น็อกแล้วหนึ่งราย
เจอศัตรู ฉันกำลังถูกยิงสหายฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูก
อีกเครื่องหนึ่งหายไปแล้ว กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
โอเค
ดีมากน็อกดาวน์เรากำจัดทั้งทีมแล้ว
เฮ้ย โหยิ้มหายเลย
ระวังแฟลชระเบิดมือ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนน็อกดาวน์เพิ่ม
กำลัง reload
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
กำลังโดนยิงไม่ไม่ไม่มีศัตรู
กำลัง reload
กำลังกำลังชาร์จเกราะของฉัน
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน ฉันถูกปิดการทำงานต้องการความช่วยเหลือ
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาก็ไม่
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันมาช่วยคุณแล้วสหายทีมฉันพบตำแหน่งวง
เออ มีห้องกุญแจลับนี่หว่า ไป
ฉันเปิดห้องนิรภัยแล้วมาเอาของขวัญแต่งงานของคุณสิ
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวลสาม
ของขวัญแต่งงาน
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
<laughs> ยังไม่มีวินแมนจริงเหรอ ไม่เอาก็ได้วะ เพื่อแม่งไปไม่รอเลยอะ
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว อาจมีอะไรดีๆอยู่อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้มีศัตรูอยู่ตรงนี้
มีศัตรู ไปบวกเลยเหรอ
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน โอ้ไม่นะมีอีกทีมกับฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
อืม
ศัตรูนั่นแล้ว กำลัง reload
กำลัง reload กำลังยิงฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ ฉันชาร์จเกราะอยู่
กำลังคว้างฐานกระโดด
ช่วยด้วย ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
เราไปอีกรายแล้ว
ฉันกำลังได้รับความเสียหาย
กำลังยิงต่อสู้
กำลังตั้งกรอบรักษาคุณอยู่
จะมาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
ฉันกำลังชาร์จ
ขอบคุณนะกำกำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
อยู่ชั้นบนน่ะ
กำลังชาร์จ
กำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลัง reload
กำลังโดนยิง
เอ้ย
ทีนี้เราก็สามารถเก็บไอเทม
เอาเรื่อง เออเหนื่อย ทีมเราก็ห้าวเกินอะไรอ่ะ
ก็เขาก็เข้มกัน แล้วมันน่าจะลดแค่แค่ตอนต้น ลดไว
แสดงว่าตีที่เหลือคือตีเข้มแล้ว
เฮ้เดี๋ยวฉันไม่ได้
ๆมองนี่แหละไอ้หมอ
ไปที่นี่กันเถอะ
ไปเลย
ตรงไหนเราไฟอ่ะ
เนี่ยรถไฟก็ได้รถไฟก็ หันไปทางก็ได้เนี่ยได้หมด มีตีหนึ่งลงนะ
สองตี
มันลงแยกนะซ้ายหนึ่งตัวขวาแล้วก็ตรงกลางสองตัว ตรงกลางสองตัวหมอ
อีกสองรายพวกนั้นจะมาจุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉัน
แต่พวกเขาก็ไม่ได้มาขาย
ไปบอกกันอยู่บอกกันอยู่
ปั๊บปั๊บ
ศัตรูถูกกำลัง
ไปอยู่ไปอยู่
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีปืนแล้วเว้ย
ข้างล่างเหรอ
ข้างหน้าเขาเนี่ย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ศัตรูถูกกำจัดแล้วกำลังพุ่งไป
เฮ้ยโหดเกิน เชี่ย
ห้าวเหรอห้าวเหรอ จะจะชาร์จเข้าในโดมเฉย แม่งเล่นเล่นอาสามศูนย์หนึ่งหมดเลยไหมเนี่ย
Adios บอลขนพัสดุโอล่า กำลัง reload
กำลัง reload
วิงแมน
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลังชาร์จเกราะนะครับ
กำลังพุ่ง
ยูเตเมต
หลังก็เห็นหลังก็เห็นหลังก็เห็น
กำลังส่งสัญญาณเรียกการโจมตีทางอากาศ
หลังประมาณร้อยกว่า
กำลังต่อสู้ที่นี่ถูกโจมตี
กำลัง reload
กำลังพุ่งไป
กำลังถูกยิงใส่
ลุย
ถูกโจมตี
กำลังโดนยิง
ข้างในเหรอข้างในเหรอ
ฉันลอยแล้วนะ
ล้มล้มล้ม
ศัตรูถูกกำจัดละ
ตายมั้ย
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ยิงไปแล้ว
กำลัง reload
เปิดห้องนิรภัยแล้ว มี
พี่น้องมีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
โอ้โห เฮ้ย
มี Phoenix Kit ตรงนี้
เอ้ยเออเปิดนี้หาอยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
พี่น้องมีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ข้างบนว่ะไปยิงกันข้างบนว่ะ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้
แจมด้วยขอแจมด้วย
ฉันลุยแล้วนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีศัตรูอีกสองสายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่
เฮ้ย
กำลัง reload
เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้
ไอ้ยมันไอ้นี่หมาเนี่ย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
ไอ้เป็ดอะ ชื่อว่าอะไรวะ
ที่คนอื่น
เวทเวทเวท
และพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยมิราโอ้มันดี
พบเป้าหมายเปิดโดมชิวแล้ว
สองตัวสองตัว
กำลังรีบ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้าง
ต้องไปให้เร็วกว่านี้ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้กัน
มันไล่เขาอะ
กำลัง reload
พบเป้าหมาย
อุ้ยตีตีตี
กำลังยิงต่อสู้
ผู้นำทีมคนใหม่กำลังใช้ยารักษาต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
เฮ้ยโอ้โห
ถอยมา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 
พบเป้าหมาย
ทำไม่ได้หรอ
เอาขึ้นไป
ดูได้ปะมันจูเพื่อนอยู่มันจูเพื่อนอยู่
ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้ว
ทำไมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยแล้ว
ครบมันนะครบมันนะ
นึงฮิวอยู่
หมดเวลานอนแล้ว
ไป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 
เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังรักษาอ่านี่มันนานเกินไปแล้ว
หมูวงอยู่ข้างหน้านะเว้ยวงเราถอยได้นะเว้ยเราแคมป์ได้
เราถ่าย
กำลังพุ่งไป
ไม่เราเล่นได้นะเว้ย
เออวงวงอยู่กับเรา
ความคิดดี
เล่นหลังนี้ก็ได้เล่นหลังนี้ก็ได้ เดี๋ยวเล่นข้างล่างคนก็ได้ เอ้ยตัวนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้คนไทยได้เลยเนี่ยไอ้เอาแทน ฟังรู้เรื่องได้
<laughs>
เมื่อกี้ตี้เมื่อกี้แม่งไม่มีใครตายเลย
อุตส่าห์เงียบแล้วนะครับ
โคตรนัว
เฮ้ย สายเงียบแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาแบบมาฟังรู้เรื่องมาแคมป์มาอะไร เราตามเฉย
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วหน้ากูหน้ากู
เจอสักทางนั้นไปกันเถอะ
ไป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  เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ฮะไปเหรอ
ไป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 
ไปดิไปดิไปดิรอยเหี้ย
move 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 move
อะไรอะ
กำลังพุ่งไป
หาหาหา เอ้ยมีตีดมีตีดอยู่ข้างใน อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ในบ้านในบ้าน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ชาร์จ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 
ออกเจอศัตรูกำลังยิงต่อสู้
เฮ้ย
กำลัง
แวน
แม่ง
พุ่งไป
แวน
ไวจังวะ โอ้ไม่ทันนะเว้ย
กำลัง reload กำลังรี
กำลังถูกยิงใส่ฮ่าฮ่ากำลังสร้างที่กำบัง
รอบที่สาม
พบศัตรู
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เฮีย
safe zone
กำลังพุ่งไป
เฮ้ยตัวแวนแตก
ไปแล้วไปแล้ว
ข้างหน้า
ตัวแวนแตก
เอ่อข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตรงโดมตรงโดมตรงโดม
มีทีมอยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ไปกำลังไปกำลังไป
ล้มแล้วหนึ่งราย
เอ้ยเขามาโดนมันนะเว้ย
กำจัดพวกเขาด้วย Phase Chamber
กำลัง
กำลังพุ่งไป
นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ตรงที่ชุบป่ะตรงที่ชุบตรงที่ชุบมาชุบเพื่อน
กำลังแฟลชกลับกำลัง reload กำลัง reload
มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
อีกสองรายชาร์จเกราะของ
เฮ้ยโดนว่ะเพื่อน โดนที่ไหนวะ
กำลังพุ่งไป
มีชุบอยู่มีชุบอยู่
เออ
กำลังชาร์จเกราะอยู่
กำลังถูกยิงใส่
ที่นี่ถูกโจมตี
ขอบคุณพวกเขาไม่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ที่นี่ถูกโจมตี
เฮีย
ต้องการความช่วยเหลือ
โอ้โห
เขายิงใส่ทะลุ
จะแตกแล้ว
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้วฉันต้องการความช่วยเหลือ
อือหือไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรครับ
โอ้แม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันชาติ
ต้นไหนเมื่อกี้นะร่วงเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> คนถ่ายล่วงเลย เอ้ยไดมอนด์แล้ว เอ้ย กว่าจะเพชร อื้อหือ โอ้ต้องไปหนึ่งด้วยเหรอ โอเค อ๋อนี่ไงเราได้รับของแล้วเชโด โคตรเท่ไอ้สัส
ขาของฉันพร้อมจะไปแล้วต้องมีการประกอบก่อนนิดหน่อย
<laughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนกรอบรูป โอ้โห สุดยอดตัวต่อไปก็แดง อ่าเฟี้ยวจัดเลย <laughs> โคตรเฟี้ยวไอ้สัส เฮ้ย
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยกำลังยิงต่อสู้
ไม่กล้ายิงเลย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
พบเป้าหมาย
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลัง reload
กำลัง reload เฮ้ยไอ้กล้อง นี่ไม่ใช่พวกของเรา
กำลังเจอศัตรูที่นี่
เออ
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ด้านบนเพื่อน
กำลังถูกยิงใส่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังบาดเจ็บอยู่ตรงนี้
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา กำลังยิงต่อสู้ไอ้คอมพาเดร
สังหารศัตรูแล้ว
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
โอ้ย เจ็บหนักสวย
คราวนี้ฉันถูกนะ
ปืนพกยิงไม่โดนเลย
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม กำ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
โอ้อืหลัง
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลังมีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลังคว้างฐาน
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุเลเวลอยู่ตรงนี้
แม่นจังวะเฮีย
กำลังถูกยิงใส่
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
เขาแตกหมดแล้วเหรอ
ฉัน
กำลังถูกยิงใส่
ยังอีก
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังรักษายังคอยระวังรอบๆ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
สามทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
ช่วยเหลือฉันเองไม่ต้องห่วง กำลัง reload
กำลังถูกยิงใส่กำลัง reload ไม่มีอะไรแล้ว
กำลังถูกยิงใส่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
กำลัง reload โจมตี
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้ เออฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
ไม่อยากเชื่อว่าฉันยังอยู่พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
มี care package กำลังส่ง
ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
แอร์แพ็กเกจเจ๋ง
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
เออฉันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนของฉันนิดหน่อย
มาเลยคอมพาเดรลุกขึ้น มาสิมาสิ
ใช่คุณเป็นคนที่วิเศษมากขอบคุณนะ
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมา
กำลังใช้
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload กำลัง
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังโดนยิงอีกทีมกำลังโจมตีเราคุณคือผู้นำสถิติสังหารคนใหม่เออที่ดีด้วยนะ
สังหารผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ของคุณ
คุณเห็นนั่นไหม
เกือบตุย
ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
การหายใจเกือบตายอะ <laughs> การหายใจเล่น
มีกรอบวิวัฒนาการ
ไอ้เหี้ยคิดว่าการหายใจเล่นยิงแม่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งไอ้สัส
เลเวลสาม
เฮ้ยเกาะแดงเลยโอ้โห
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
แล้วสองที่สุดท้าย
กำลัง reload
ขอโทษนะเพื่อนที่ไม่ได้ช่วยเฮียมันต้องยิงว่ะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
รู้สึกผิดเลยไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยอะ ลงไปยิงเฉย ตัวเองก็เจ็บเอาตัวไม่รอดเฮียจะไปยิงเขาไอ้สัส
อีกหนึ่งนาทีจะหดลง
ultimate พร้อมแล้ว โอ้โหมันดีดีจริงๆ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ใช่แม่งมีสไนแดงไอ้เหี้ยต่อยร่วงเลยนะหัว
ตั้งใจฟังและพวกเราอยู่ไม่ไกลจากวง
นั่นเปล่าวะ
safe zone แล้วเรามีเวลาเหลือสามสิบวินาที
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ กำลัง reload
ไอ้ เหี้ย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
นั่นแน่
กำลัง reload
อุปกรณ์
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
วางฐานกระโดดแล้ว กำลังยิงต่อสู้ เอาพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
แม่งยิงแม่นเกินไอ้เหี้ย
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
safe zone
กำลังโดนยิง
โดนสองแล้ว
กำลังวางประตูวาร์ป
หืม
มีศัตรูอยู่
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอฉันต้องการความช่วยเหลือฉันลุยแล้วนะ
อื้อหือไม่ไหวว่ะ
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังกำลังชาร์จเกราะฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังรักษา กำลังโดนยิง
เออ ไม่ไหวว่ะ
กำลังถูกยิงใส่ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เอ้ยเพื่อนเอาอยู่
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลัง reload กำลังจะเข้าสถานะเฟส
วง safe zone อยู่ใกล้ๆอีกหนึ่งนาที
กำลังถูกยิงใส่
กำจัดแล้ว ฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
เฮ้ย เอาเรื่องเพื่อนอย่างเอาเลย เอาว่ะ โหยอดเลย เลยเป็นทีมครับผม <laughs>